นี่คือบ่อน้ำร้อนเบตงนะครับ สามารถมาแช่ขาแช่ไข่กันได้นะครับ ไข่นี่ก็คือ ไข่ต้มนะฮะ
เราก็ออกจาก บ่อน้ำร้อนนะเบตงนะครับ ไม่ได้พาเพื่อนๆแช่นะครับ ใครอยากจะมาต้มกินไข่ที่นี่ก็ลองดู กี่นาทีสุกนะครับ
7
7 นาทีกำลังดีเลยครับ อร่อยเลย
ร้านนี้ก็เป็นร้านดั้งเดิมนะครับ ก็ มีแต่วัยรุ่นๆมากินทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีราดหน้าผัดซีอิ๊วเส้นหมี่เหลืองนะครับ ต้องลองมากินกันนะครับ ตอนแรกก็กะว่ากินชามเดียวนะครับ โอ้โหอร่อยมากกินไป2ชามนะครับ คนผัดนี่บอกเลยว่าแทบไม่ได้เงยหน้ามาเลยนะ ผัดกันวุ่นวายมาก
เราเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้ ก็จะมี หมี่เหลือง ราดหน้า โอ้โห บรรยากาศของเบตงยามค่ำคืนก็จะ มีไฟสีเหลือง คอยช่วยนะครับ สงบสงบน่ารักน่ารักแบบนี้ มี ร้านกาแฟ สอดแทรกอยู่ตาม ซอยต่างๆนะครับนี่ BT Star แล้วก็มีเกสต์เฮาส์นะครับ มาเที่ยวเบตงก็อาจจะต้องพักโรงแรมแนวโบราณโบราณนิดนึงนี่ ร้านกาแฟร้านนินโอนิก นี่น้องๆก็ขยันครับรดน้ำต้นไม้หรือเปล่า สวัสดีครับ เด็กเบตง เบอร์ 22 ด้วย นี่ก็เป็นโรงแรมเก่าแก่นะครับศรีเจริญโฮเทล ใครชอบบรรยากาศแบบ บุปผาราตรีนิดนึงนะครับ เท่ๆก็มา พักที่นี่ ตัวนี้เป็นตลาดสดเบตงใหญ่เลยนะครับ ของเบตง คนก็จะชอบมาช้อปปิ้งกันตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปกินน้ำชาโรตีกันต่อ อันนี้เรานึกว่าเราเข้ามาอยู่ใน อุโมงค์ของวัดลาดประดุกของเรา ใครเคยไปเที่ยวนนทบุรีจะเห็นไฟเยอะแยะนะครับวัดลาดประดุก อันนี้เบตงนะครับใครไม่รู้จักนี่อุโมงค์อะไรไม่รู้ แต่เท่มากนะครับ เหมือนอุโมงค์ต่างประเทศเลยนะฮะ
อยากรู้ต้องมาเอง
ไกด์บอกว่าอยากรู้ต้องมาเองนะครับ ไกด์เราเคยเป็นไกด์จริงๆนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น ไกด์เก่า นี่เจ้าของเรานั่งหลังครับเศรษฐีนี ที่ดินหมื่นกว่าไร่ อยู่ย่านเบตงนี้ แต่เราจะไม่เปิดเผยนะครับ ว่าเป็นใครนะ โอ้โห ต้นไม้ เบตงใต้สุดแดนสยาม เมืองงามชายแดนนะฟังครูจาพูดอาจจะมองไม่ชัด แต่ต้นไม้นี่ครับทำไฟนะครับ หลอกล่อให้คนมาถ่ายรูปมาเที่ยวกันไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องนะครับ นี่แหละครับ แสงสีของเมืองเบตงของเรา ดึกๆก็ประมาณนี้นี่ครับ ขึ้นชื่อมากๆนะครับ กับฝีมือเด็ก พ่นสเปรย์ใครว่าเขาไม่มีฝีมือ เรากลับมาพบกัน ถ้าหากว่าเธอ มีสิทธิ์เจอเพราะเธออยู่แสนไกล ใช้ได้ ลงข้อความ